สบายดีป้าลุงเนาะ ตอนแลงๆ บรรยากาศฝนตก หลังจากไปหาปลามาป้าลุงเอ้ย ฝนก็ตก มาฮอดว่าก็เบิ่งบ่ได้ก็ฝนก็ตกแฮงเลย หากะเซาฝนก็ แมว เป็นแนวใด
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว หากันนึ่งข้าวสุก
พี่อันนั้นแหละ
ฮะ
พี่ตำบักถั่วนะ
ตำบักถั่วเลย บักหุ่งเฮา <laughs> แล้ว เอาพี่ ไปซื้อบักถั่วบ่
เออ พี่ไปตลาดบางค่ำก็เลยซื้อบักถั่วมา
เออ ว่าตามเว้ากันกับอ้ายว่าตำบักหุ่งปิ้งปลาเพิ่นว่า
ตำบักถั่วปิ้งปลากะแซ่บจ้ะ
เออ
พี่กะถ่า อ้าว บ่มาจักเทื่อเลย โอ๊ย ตำบักถั่วซะวะ
เออ กับข้าวแลง โอ้ ตำบักถั่วบ่ได้กินแต่โดน
โอ้ ปิ้งปลาอยู่เตา
ไปเบิ่ง มีหยังแต่พี่นี่ ข้าวหยัง ข้าวแมว
ข้าวแมว
เออ ปิ้งปลา
สุกไปหลายหีบแล้วแหละ อันนี้หีบสุดท้าย
อันนี้หีบสุดท้ายบ่
เออ
อันนี้คือปลาหยังก็พี่ ปลาขาว
ปลาตะเพียน
ตะเพียน เออ แม่นแหละ ปลาตะเพียน เฮาก็บ่ได้โทรหาเอื้อยเบิ่งบ่รู้เว้ย เป็นจั่งใดน้องเยี่ยมกะ คือได้ยินข่าวว่าตกงานตกการ บ่ได้ว่าตกดอก บ่รู้ไงน้องเยี่ยมกะ งานเอาอีกแล้วอะ
เป็นหยัง
ฮะ น้องเยี่ยมเด้วะ บ่ได้โทรถามเบิ่ง
น้องเยี่ยมตกงานบ่
บ่ บ่ถือว่าตก เจ้าด่า
เจ้าด่า
เออ เอาอีกแล้ว มวยเก่านะ แบบเจ้าเก่าเจ้าเดิม
แน่แหละ เฮ็ดงานเนาะ
เป็น
เป็นลูกน้องเขาก็เป็นจังซั่นแหละ
เป็นจั่งใดบ่ลงเอ้ย
ต้องอดต้องทน บ่ทนอดบ่ได้ก็หางานใหม่ซะแล้ว
เอามา เอามาโกยนะอยู่ไส <laughs> โอ้ ว่าพี่ฮักโกย
เพิ่นเห็นนะเนาะ
เพิ่นเห็นแล้ว โอ้ คนเอาเขาไปปัดเฮ้ย
200 เลย
คนเอาเขาไปปัดหมอเห็นจังใด
บ่ได้เห็นเนาะ แล้วแต่แล้วหมู่บ่เห็นเฮาเห็น เออ
ว่าอยู่ ยังว่าอยู่ซื่อก็คิดมื้อหาน้องเยี่ยม บ่ได้เคยคิดหาจักเทื่อ บัดมื้อนะบัดคิด เออ มื้อวานมื้อซืนนี่คิดมื้อ เลยโทรถามเบิ่ง โทรหายายว่าเป็นจั่งใดวะ ยายสิมาเฮ็ดนาบ่เพิ่นว่า แม่น้องมอสว่าน้องเยี่ยมสิมาเฮ็ดนานำบ่เพิ่นว่า เดี๋ยวคลิปหน้าสิ เออ เดี๋ยวคลิปหน้าก่อน โทรหาน้องเยี่ยมเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิเล่าสู่ป้าลุงฟัง
ดำมึงอย่าขึ้นไปได้เตรียมเลยเนี่ย เห็ดแต่นอกเนี่ย
กับข้าวแลง
เออ กัดกันนะลูก
อันก๊อกอันหักอีกแล้ว
นานว่า
คอยเอา <laughs> มันหักอีกแล้ว เออคอยเอาอันผ้าดำๆไปมัดไว้นะ เฮ็ดบ่เป็นแล้ว <laughs> หักแบบหักโอ้ยปิดจังไดเนาะ
ปิดหน้าเมียน
บ่เอาผ้าน่ะอัดไว้แล้ว
มันหยดประจักมันบึนบึนบึนตัวประจัก
มันแบบผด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 ขึ้นมา
ปิดเมียนเลย
เออตัวเก่านั่น
ขับไปปิดเมียนแน่
หักอีกแล้วเอ้าว่ะ
โอ้ยลุงว่าเออใส่หู้เรียบร้อย
<laughs> มันยาวดิ
ใส่หู้แล้วก็มัดโลด
มันยาวหรอกเขาว่าเวลาหมูมันอยู่เนาะมันก็หักเลยปล่อยเลย มันหักบงคอต่อ เออมันเป็นคอต่อหักอยู่แล้วเอ้าว่ะ ก็เลยเอาผ้านะกับยางที่รถหัดไว้พอทุเลา
หักครึ่งบ่
หักมองกันคอต่อเด้อันมองคอต่อนะเออ
ต่อตะลุม
เออตัวเทิงทางเทิงมัน ตัวทางลุมจะบัดมัด
ไปปิดหน้าเมียนแล้วก็ปล่อยมันหิวไปเลย ปล่อยไปมันไว้
มันอยู่ตรงนี้นะหมูตัวนี้
เออมันควงนั่นแหละน้องโตน่ะมันขึ้นมาน่ะมันควง
สองเถื่อสามเถื่อแล้วเนาะฮะ
ใช่หักถึงสามเถื่อ
บักนาวคม
เงาคม
ตัวแซ่บเลยที่สุด
เอาอีกแล้วอ่านกันจะว่าอีกแล้ว ได้บักตาลมาอยู่บ่ฮะ
บ่ได้เฮ้ย
บ่ได้
มือมือมืออื่น
ปานิทามนี่
กาวติดพันแบบนะลุง อยู่บ้านไหน
มืออื่นมืออื่นมืออื่นไปกิน
เออสิกินจักตาว่ะ
บักตาลนะสิว่าบักตาลมากิน
น้ำหมู
บ่คันมันอันเฮ็ดบ่เฮ็ดยากน่ะบ่ต้องเฮ็ดลูกกินเนี่ย คันมันเฮ็ดยากน่ะก็ปล่อยโลดลุง
กินหยุดกินอยู่นะบ่เฮ้ย
กินนอกนี่แหละ
ก็มีเวลา
คือเย็นๆเนาะมื้อนี้
เฮ็ดยากน่ะก็ปล่อยโลดเดี๋ยวปล่อยซ่อมเองดอกคันมันยาก
ข้าวน่ะอยู่อันอยู่ออฟฟิศ
เว้ย
ไปคอยกินข้าว
โอ้โห
เฮ็ดคันมันอันนั้นน่ะข่อยเฮ็ดเองดอก
กาวกระสร้างบ่
เป็นอะไรมันสามเถื่อสี่เถื่อ
กาวทาถ่อ PVC อ้วนไปเอาปลาในตู้เนี่ยเฮ้ยตู้กับข้าว
ข่อยเฮ็ดน่ะมันเถื่อเดียวน่ะเบ้ยหนูหน่อย
บักลายอีร้อยกินข้าวเลยลูกกินข้าวแล้วบ่วนเด้แม่ซื้อปลาทูมาให้ลูกกินแล้ว
โอ้ ขาตะกล่อง
เฮ้ยเฮ้ย
น้อย อย่าดื้อ
ของหมักซ้ำปิ่งปลาของแมว
โอ้ ปีปลาขี้โผ
โอ้ปลาใหญ่
ว่าอยู่
ค่อยบ่ได้เอาขี่มันออกเอื้อปุ่นว่ามันสิคมแล้ว
คมมาแล้วขี้ปลาตะเพียนน่ะ
คมแล้ว แม่นคมคม
เออ
เอาบ่เป็นหยังคมก็กิน
มีแต่ปลาขี้โผ
หวานเป็นลมคมเป็นยา
มาเด้อแซ่บๆเลย
หักหัวหัว หักหัวแต่ละโต๊ะน่ะ
อ้าวกิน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 
ไปตามกล้องเฮ้ย
อ้าวเอามาเด้อลุงกินของได้ยังวะ
เฮ้ย
เกิดนะเอา
นึกว่าติ่งแมว นึกว่าติ่งแมวซะดอก กินกินกิน
สบายดีป้าลุงกินข้าวน้ำนองมอดเด้อมีปิ้งปลาตำหมักถั่ว
ที่ว่าที่ตำมะฮุ่ง
เด้อตะกี้ว่าสิตำหุงน้องมอดเอามาใส่
เอาอยู่ว่าหน่อยกระถิน
ไปเฮ้ย
เอามาไหน ตู้เย็นเด้เก็บมาปลายนะตำมะฮุ่ง
ตำมะฮุ่ง
เอาลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ
มื้อนี้ได้ปิ้งปลา
อึ่งบ่ตกใจเสียงอึ่งบ่เดี๋ยวหา
มาเดี๋ยว
จานข้าวให้กินก่อน
เนาะ
จังสันแหละ อัน
มาถั่วฮะ ขับย่างเลย
เป็นไผ
โอ้โหนะป้ากำลังเลย
ขี้โผล่ดีวะ
ว่าเขาจะปลูกเนาะ
เสียดายไข่
อยู่
พี่ชื่อตลาดบนเนี่ย
อืม
อยู่สื่อชวนพี่ต่อ
ว้าว
เขาใช้ไว้เหิงมาถั่วเนี่ย เขาเก็บในน้อย จะไปชื่อเขาแบบว่าหมากใหญ่ๆบวกมันดิ กำลังสมัครเนี่ย
ฉันหมากใหญ่ครับตามหน้ามันลายไอ้พ่อบ่มีหน้า
อันนี้เขาเก็บเพื่อหยังเพื่อไว้ว่าไว้เฮิงเก็บเพื่อน้อย
มันเขาพาเอาขาย
มะพร้าวเขาเก็บมันมาขายนะไม่ไหวเฮิงไหนมา มันจะบวก
ตัวแห้วกันอยู่
เฮ้ยเป็นแถวเหรอ
ขายมันลายมันลายเจ้า ไม่ขายไว้อะ
เอ๊ะ
มาข้าพี่เขาพี่ป้าเป็นมันขำเขา เดี๋ยวไปขอซื้อน้ำเขา
แล้วละไปอย่าดื้อเด้ออย่ากัดกันนะ บ่แม่นท่ออีกแล้วบ่ นั่งอันนี้เพิ่น
อืม
ในขาง แม่ของสามตัว มันท้องคือบักไง ท้องอีกแล้วแหละ คนแต่ลูกมาให้เลี้ยงก็ตายแล้ว อันเอฟซีเพิ่นว่า ตอบคลิปให้น้องมอสแน่ยังบ่ว่างปลาลุงเอ้ย คำมากกับจะเสียดกับเขากับน้ำและ
เรามีเนาะ
ตอบคอมเมนต์ วิ่งเขาแล้วไปละ เสียดายเนาะบ่ได้เอาขี่มันออกขีดบ่ทัน มันก็อิ่มแต่แมวเลยเนาะ
อิ่มมาแล้วดำ
อืมแม่น
มาหลังปลากีปลาเกียว
เสียดายผาดตรงเนี้ย
คือว่ามันไข่ เรื่องนี้เนาะ
มันบอกใครเลย
อืม
บอกใครปลายำเลย
โอ้ยปุ่นนะปิ้งก่อนกินก่อนก็บอกข่อยจะหาย แค่เพิ่นน่ะกินก่อนเฮาได้บอกเฮาน่ะก็บอก
เริ่มลายเลยตอนเย็น
บ่ได้แบ่งให้เหี่ยงซับมันบ่ได้
ทำเริ่มลาย
ไม่ชวนหนา หมอก็จะกินข้าวกับหยัง
ทอดไข่
หนานี่หมดหมดเลย
เบิร์ดดูดิ จานในเบิร์ดบอก
ยัง
มึงร้าย
พี่จานให้แมวดิ ยังเรืออยู่กับโบราณ
แต่ว่าอย่าง กินข้าวแลงลุงเอ้ย
มาลูกอ่ะ